ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนี่ก็อยู่กับผมอีกแล้วเช่นเคยกับผมมิสเตอร์แอโร่นั่นเองนะครับนี่ผมก็จะมาสอนวิธีการ สร้างห้อง Hamachi แล้วก็ เข้าห้อง Hamachi กับคนอื่นนะครับโอเคครับ เรากดที่ Network นะครับ อันนี้การสร้างห้องนะโอเคกดที่ Network แล้วก็ Create a new network นะครับกดเข้าไปครับก็ตั้งชื่อครับ ตั้ง ID ตั้งชื่อ ID อีกตั้ง ID คุณนะ อะไรก็ได้ครับ มิสเตอร์แอโร่นะครับก็รหัส อะไรก็ได้ นี่ก็คือการสร้างห้องนะครับ แล้ววิธีการเข้าห้องนะครับ วิธีการเข้าห้องคนอื่นนะครับก็กดที่ Network เหมือนเดิมครับ แล้วก็ กดที่ join at อะไรล่ะ join an อะไร existing network ครับ ผมอ่านไม่ออกนะครับ อ่านผิดก็ขออภัยครับโอเคครับก็ ผมจะจอยก็ ID นี้นะ นี่เป็น ห้องของน้องผมนะครับ โอเคครับ ก็นี่ก็คือการจอยนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ